วันนี้จะพามาซื้อกล้วยที่เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วการปอกกล้วย การทานกล้วยที่ถูกวิธี เขาทานกันยังไง การเก็บกล้วยที่ถูกวิธี เขาเก็บกันยังไง วันนี้จะพามาดูการเลือกกล้วยที่เราควรจะเลือกจะเป็นยังไง มาดูกัน ซื้อเสร็จ คิดตังค์เสร็จก็นำกลับออกมาได้ พอทานเสร็จมันจะมีถุงแบบนี้ การปอก การเจาะ เจาะที่ปลายถุงนะครับ พอทานเสร็จ ปอกเสร็จ เราก็ม้วนม้วนกล้วย เก็บเข้าไปในถุงนะครับ ม้วนให้เข้าไปได้ ม้วนเก็บแบบนี้นะครับ คนที่จัดระเบียบดีก็ม้วนม้วนเป็นวงกลมได้เลย แล้วก็ยัดเข้าไปเก็บในถุงรูปแบบประมาณนี้นะครับ ให้มาค้นๆ นะครับ เราก็เจาะปลายถุง เวลาเราทาน เจาะปลายถุงเสร็จก็ม้วนข้างล่าง ม้วนข้างล่างขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีรูข้างบนอยู่ ถุงก็จะเข้าประมาณได้ นี่ครับ ก็จะยัดอีกส่วนที่เหลือเข้าไปในปลายของถุงที่เราเจาะรูที่เราปอกเอากล้วยออกมานะครับ จะประมาณนี้นะครับ ม้วนเสร็จ ม้วนเสร็จปุ๊บปุ๊บ มันก็จะรัด แต่เก็บ เข้าเก็บพอดี ถึงคนจะมาดึง ถึงหมาจะมากัดก็ไม่ออกนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย ขอเก็บไปทิ้งที่ถังขยะกันได้เลย